สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมเดินทางมาถึงที่จังหวัดพัทลุงแล้วนะครับ วันนี้ก็จะแวะกินข้าวก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทะเลน้อยนะครับ ของพัทลุงแล้วก็ชมบรรยากาศของสะพานเอกชัยนะครับ ก็แวะกินข้าวข้างทางนะครับ ผมชอบมากเลยร้านข้างทางที่แบบ อย่างเงี้ยบ้านๆสบายๆนะครับเขาก็จะมีข้าวมีก๋วยเตี๋ยวขายนะครับอยู่คุณป้าเขาก็ใจดีมากเลยเนี่ย
ค่ะ
<laughs> นี่ชื่อร้านอะไรครับ
เจ๊สาวค่ะ
เจ๊สาว
ค่ะ
อันนี้อะไรครับป้า
เออมีเหลืองผัดซีอิ๊ว
โอ้ขอดูหน่อยนะเฮ้ยน่ากินมากเลย
หรือว่าอยากจะเปลี่ยนก็ได้ยังไม่ผัด
ไม่เปลี่ยนนะครับเอาอีกจานหนึ่งได้ไหม
เอาโอเคจะแบบนี้อีกจานหนึ่งโอเคจ้ะ
เอาอีกจานหนึ่งเลย ไม่เห็นที่อื่นเขาทำขายเลย
อ๋อ
<laughs>
ได้ได้
คนป้าเขาทำกับข้าวน่ากินมากเลยเดี๋ยวเราลองกินนะครับ ก็เป็นที่นี่ก็เป็นร้านค้าแบบบ้านๆในภาคใต้นะ แต่ละภาคแต่ละจังหวัดก็จะต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าพัทลุงอาหารตามสั่งเนี่ย เป็นประมาณไหนนะครับไปเดี๋ยวรอข้าวที่ป้าเลยนะโอเคทุกคนข้าวก็ได้แล้วนะโหที่นี่นะ กับข้าวน่ากินมากเลยกับข้าวของภาคใต้นะนี่ก็คือเป็นหมูกรอบพริกแกงนะครับ มีเหลืองผัด เฮ้ยกับข้าวทางใต้น่ากินมากเดี๋ยวผมลองชิมนี่ มีเหลืองอร่อยมากเลยครับทุกคน อันนี้ก็เป็นพริกแกงใต้นะ เดี๋ยวจะเดินทางต่อพาทุกคนไปชมบรรยากาศต่างๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ร้านเจ๊สาวพัทลุงนะครับ อาหารอร่อยมาก ใครมีโอกาสเนี่ยก็จะไปที่ทะเลน้อยเนี่ยก็เชิญชวนนะครับ มากินร้านเจ๊สาวนะเขาอาหารอร่อยจริงครับ
ว่าเออ บอกอยากเลยว่าแต่ว่าให้คนเลยนะแต่ว่า เออ เยี่ยมมาถึงเล่ามา
หลังจากผมกินข้าวเสร็จนะแล้วก็มีป้าๆเขาพี่ๆเขาแนะนำผมมาให้มา วัดประดูหอมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่วัดประดูหอมนะครับ เขาบอกว่า1 ปีเนี่ยเขาจะมีการทำพิธี1 ครั้งนะครับ ก็คือเป็นพวกร่างทรงเกี่ยวกับมโนราต้นกำเนิดก็คือจังหวัดพัทลุงเลยนะครับวันนี้เราโชคดีมากๆเลยครับ ผมพูดแล้วขนลุกเลยครับ ผมจะพาทุกคนไปชมครับ สิ่งแปลกๆใหม่ๆนะครับ ที่นี่จังหวัดพัทลุงนะครับ เขาทำอะไรกันเนี่ยทุกคนเยอะแยะเลยครับ
บัตรหน้าของคุณกับบัตรใจมาบัตรตรงนี้กับบัตรกลางนาน ไม่ต้องลงไหนนี่นะ
นี่นะครับก็คือเรื่องราวระหว่างทางที่ผมได้พาทุกคนมานะครับ ผมเองก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันขอโทษจริงๆครับ ขอโทษชาวพัทลุงขอโทษคนไทยทุกคน ถ้าผมได้นำเสนออะไรแล้วก็เกี่ยวกับการพูด ที่จังหวัดพัทลุงหรือมโนราเนี่ยผิดไปนะครับ เพราะว่าผมไม่มีความรู้เลยนะครับ เพียงแค่ว่าเราผ่านมาแล้วเห็นเราก็อยากจะนำเสนอสิ่งดีๆ ให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นนะครับ ใครที่ว่ามีความรู้ก็ลองคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ว่าเขาทำอะไรกัน นี่ก็เป็นนะครับประเพณีของชาวพัทลุงนะครับของภาคใต้นะครับ มโนรานะครับยังไงก็ฝากไว้นะครับที่จังหวัดพัทลุงมี มโนราที่เป็นมรดกของโลกเลยนะครับ ทุกคนสุดยอดมากๆเลยครับ ผมมาแล้วเนี่ยขนลุกมากเลยครับ ได้มาเห็นได้มาเจอของจริงนะครับ มันรู้สึกว่ามีมนต์ขลังของความเป็นไทยมากๆเลยครับทุกคนโอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเดินทางต่อนะครับไปทุกคนครับตอนนี้เรากำลังจะ ขี่รถนะครับ ผ่านสะพานเฉลิมพระเกียรตินะครับ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่เราจะได้เห็นควายน้ำนะครับ ควายน้ำนะควายเขาก็จะกินหญ้าในน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศนะครับ แต่ถ้าเรามาช่วงเย็นเนี่ยบรรยากาศจะดีมากเลยนะครับไปทุกคนเราขี่ไปสะพานเฉลิมพระเกียรติกันเลยนะครับ ไปเลยนะครับ ทุกคนก็คือสะพานเฉลิมพระเกียรตินะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ย ชมบรรยากาศวิถีชีวิตของควายนะครับ ที่กินหญ้าในน้ำเขาจะว่ายน้ำแล้วกินหญ้าบนน้ำนะครับ ทุกคนดูนะโอ้โหน่ารักมากเลยครับ ทุกคนดูดิครับเห็นไหมควายเขาดำน้ำเลยทุกคน กินหญ้าในน้ำเลยครับ โอ้นี่คือความสามารถพิเศษของควายน้ำครับ นี่นี่นี่ โอ้โหโอ้โห นี่ครับทุกคนเห็นไหม โอเคครับทุกคนที่เราวิ่งเส้น ถนนเอกชัยนะสะพานเอกชัยครับถนนเฉลิมพระเกียรติอ่ะเราก็ไม่ไหวครับมาพักที่ปั๊มแป๊บหนึ่งนะวันนี้อากาศร้อนมากๆเลยครับคนเดี๋ยวก็จะเดินทางต่อนะครับแล้วไงเดี๋ยวพบกันคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวบรรยากาศของ พัทลุงนะครับ เป็นความเชื่อความศรัทธาของที่เกิดขึ้นที่พัทลุงนะครับ แล้วก็ ดังไปทั่วโลกเลยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ